สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียจะมาพูดคุยถึงเรื่องตัวของ Tesla นะครับ ตอนนี้ก็ Tesla ก็เอาจริงกับการที่จะมาเปิดบริการแล้วก็ขาย รถ Tesla ในเมืองไทยแล้วนะครับ ตอนต้นปีเนี่ยเราก็ได้ข่าวว่า Tesla มาจดทะเบียนนะครับ บริษัทในไทยเป็นบริษัท Tesla ประเทศไทยจำกัด ใน ลงเงินลงทุนอยู่ที่ สาม ล้านบาท นะครับ แล้วก็ประกาศการจ้างงานนะครับ จ้างงานในประเทศไทยนะครับ หา หาพนักงานเรียบร้อย แล้วก็โชว์รูมเขาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นไม่ เอ็ม ควอเทีย ก็ เอ็มโพเรียม แหละ ก็คือเจ้าเดียวกันนะครับ บริษัทจัดตั้งที่ All Season นะครับ แล้วก็ช่วงใกล้ๆ ใกล้ๆล่าล่าสุดนี้ก็มีคนเห็นรถเนาะ Tesla Model Y นะครับ ที่มีป้าย คิว ซี สามเก้าศูนย์ นะครับ กทม คิว ซี ป้าย สามเก้าศูนย์ เนี่ยเป็น ป้ายของ รถที่ test แล้วในประเทศไทยแล้วพร้อมขาย คือพร้อมขายแล้วมา test มันจะไม่เหมือนป้าย ที ซี นะครับ ป้าย ที ซี เนี่ยเหมือนป้ายที่ เอามาทดสอบวิ่งก่อน แต่ยังไม่ได้ คิดว่าจะขายในประเทศไทย คิว ซี นี่คือขายแน่นอน นะครับ แล้วสักพักหนึ่ง ก็ บริษัท Tesla ก็ได้เพิ่มทุนเป็นอีก สองร้อยห้าสิบ ล้าน เป็น สองร้อยห้าสิบสาม ล้าน แล้วก็ปกติแล้วเนี่ย Tesla ถ้าจะไปขายในประเทศไหนๆเนี่ย ส่วนมากเขาจะไปขายด้วยตัวเอง ก่อนหน้านี้ที่มี Tesla วิ่งในประเทศไทยก็คือเป็นของ Grey Market ทั้งหลาย เป็นคนผู้นำเข้า นะครับ ผู้นำเข้าทั้งหลาย แต่ปกติแล้ว Tesla จะไม่มีตัวแทนจำหน่าย Tesla จะลงไปขายโดยด้วยตัวเอง ก่อนหน้านี้ก็ไป ลองขายในอินเดีย test แล้ว แต่เหมือนอินเดียไม่ได้สนับสนุน Tesla เท่าไหร่ เขาก็เลยถอยออกมานะครับ แล้วก็ มาประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยมีความต้องการเรื่องรถ อี วี มากๆ แล้วมีความสนใจมากๆ ทั้ง Toyota เปิดตัว บี วาย ดี ก็เข้ามา จัดตั้งโรงงานในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงทุนเรียบร้อยนะครับ เป็นการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวา ที่จะส่งออกไม่ว่าจะเป็น อาเซียน แล้วอนาคตก็คงน่าจะส่งออกที่ออสเตรเลีย เพราะออสเตรเลียทวีปออสเตรเลียก็เป็น รถพวงมาลัยขวาทั้งหมดเหมือนประเทศไทย ในส่วนของ Tesla เนี่ยเฮียคิดว่า ถามว่าเขาเข้ามาแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรจากเขาอันแน่นอนเขาเราก็ได้ประโยชน์จากการที่ได้รถนะครับ ซึ่ง หลายๆคนก็คงมองว่า Tesla ก็ไม่ได้ อ่าเป็นรถอ่าในระดับ อ่า luxury เท่าไหร่ แต่หลายๆคนก็มองว่ามันคือ luxury เฮียก็มองว่ามันคือ luxury ในในแบบของสไตล์ของ Tesla แล้วเป็นสไตล์ของรถไฟฟ้าในสมัยนี้เลยคือ รถสามารถวิ่งเร็วความเร็วขึ้นได้โดยการอัปเกรดซอฟต์แวร์ <laughs> แค่นั้นจริงๆ คืออัปเกรดซอฟต์แวร์แล้วก็เร็วขึ้นเลยนะครับ ในตัวของ Tesla เนี่ย แล้วก็มองในมุมมองของเฮียคิดว่า อนาคตการจ้างงานเกี่ยวกับ ยนตกรรมไฟฟ้าเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นเรา ที่หลายๆคนที่ไรเดอร์ที่หลายๆคนมีความรู้เรื่องด้านช่างไฟ ช่างไฟช่างยนต์อะไรพวกนี้ สามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้เลยนะครับไปหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อ ให้ตอบโจทย์กับรถ ยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเพราะว่า Tesla เข้ามาแล้วเนี่ยจะมีการคือก่อนที่ Tesla จะขายเนี่ย จะมีตัวของตัวชาร์จแท่นชาร์จของ Tesla เลย นะครับปกติแล้วไปที่ประเทศไหนเขาจะ ต้องมีแท่นชาร์จก่อนแต่เฮียคิดว่าเขาซุ่มทำมาแล้ว เพราะปัจจุบันเนี้ย การได้ข่าวของเขาเนี่ยไม่ได้ว่ามีสื่อไปสัมภาษณ์นะ เขาค่อยๆเข้ามาค่อยๆย่องเข้ามาเข้ามาแล้วมีได้ข่าวว่าเขาอะไปเจรจากับการไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว เหมือนเขาคงได้พนักงานเรียบร้อยแหละแต่ทางทางเราที่เป็นเหมือน สื่อสารมวลชนด้านอ่ารถยนต์เนี่ยจะไม่ได้เข้าถึง Tesla เท่าไหร่เพราะว่าตัวเขาเองก็พยายามเข้ามาซุ่มเงียบๆซึ่งล่าสุดนี้ก็มี ไลน์ Official ของ Tesla นะครับที่เป็น Hello Thailand สวัสดี Thailand เป็นข้างล่างเขียนว่า ธันวา แน่นอนแล้วข่าวเนี่ยจาก Autoline Thailand ก็เหมือนกันก็คือว่า ทาง คุณนิธิทวมปฐมเนี่ยเขาก็ได้ข่าวมา พอสมควรว่า Tesla จะส่ง มอบรถยนต์ล็อตแรกเนี่ยประมาณต้นปีหน้า นะครับในประมาณไตรมาสแรกเฮียคิดว่าเขาคงมาจาก อ่าโรงงานที่เซี่ยงไฮ้แหละนะครับเพราะว่า ตัวของ Tesla มี ตัวของไอ้นี้อยู่แล้วแล้วก็คนหลายๆคนก็มีภาพหลุดมาจากท่าเรือฮ่องกงหรือท่าเรือที่ไหนก็แล้วแต่มีการขนส่งรถ Tesla เข้ามาประมาณนี้ นะครับผมว่าเฮียคิดว่ามันก็คือการเก็บเป็นความลับแล้วก็เรื่องอนาคตนะครับก็หลายๆคนที่เรียนจบทางด้านนี้นะครับไม่ได้ให้ไปสมัคร Tesla หรอกแต่ว่าหนึ่งนะครับ Tesla เข้ามา บี วาย ดี นะครับ Toyota เข้ามาในไฟฟ้าส่วนส่วนหนึ่งแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าหลายๆค่ายจากจีนกระโดดเข้ามาทั้งนั้นเลย นะครับ การจ้างงานในรูปแบบนี้ น่าจะเพิ่มขึ้นเราต้องเรียนรู้ใครมีความรู้ทางด้านนี้ครับไปหาความรู้เพิ่มเติมได้เลยเตรียม พร้อมที่จะสมัครงานด้านนี้อนาคตเฮียว่ายาวไกลเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าวันนี้มาพูดถึง Tesla ประมาณนี้นะครับอย่างน้อยก็มาแจ้งข่าวบอกกล่าวกันนะครับจะได้เตรียมตัวนะครับเพราะว่า อาชีพไรเดอร์มันไม่ได้มั่นคงอย่างที่เราคิดหรอกครับ หาอาชีพอื่นนะครับทำเถอะครับสวัสดีครับ